สวัสดีครับ วันนี้ Lung joi จะมาทำเมนู ผัด ตับปลากระเบนนะครับ เครื่องที่ใช้ผัดนะครับ มีตะไคร้นะครับ ขมิ้น หอม กระเทียม พริกจินดานะครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ ค่อยปรุงรสทีหลังนะครับ เดี๋ยวไปตำนะครับ เปิดเตานะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราผัดเครื่องนะครับ ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ ไปผัดกับน้ำมันนะครับ ผัดให้หอมนะครับ หอมแล้วนะครับ ก็ ล้างครกนะครับเอาน้ำล้างครกนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตับลงไปนะครับ ใส่ตับลงไปตุ๋นนะครับ ตุ๋นจนแห้งนะครับ แล้วก็ ค่อยปรุงรสทีหลังนะครับ ค่อยๆคนนะครับ เพราะว่าตับมันจะนิ่มมากนะครับ สีเหลืองน่าทานมากครับ ครับเมนูผัดตับปลากระเบนเสร็จแล้วนะครับ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจ Lung joi ด้วยนะครับ มาต่อไป Lung joi จะทำเมนูอะไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ